ไอโชว์ไปที ไหนดูให้ขึ้นเลยใช่ปะ เดี๋ยวดูให้ มาละ มาแล้ว ทำไมเสียงเรนนี่ไม่เข้า stream วะ เออ ถูกต้อง ใช่ ตอนนี้ก็ไม่ได้ยินนะ ใช่
Default ไหนเนี่ย เทส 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 ขึ้นไหม
อืม
ไม่ขึ้น
ไม่ อืม
ไม่ขึ้นเลยใช่ไหม ทำไมไม่ขึ้นเลย
ไม่ทันดิทำไมไม่ขึ้นวะมันผิดพลาดตรงไหนวะเนี่ยไมค์ก็ขึ้นนะเสียงไมค์อะ
เออ นี่มันกระพริบนะ มิท็อกใช่ไหม ก็ ที่ เดี๋ยวนะ output
อ๋ออ๋อเสียงมาละแต่เบามาก
เสียงเบามาก
อืม อ่าอ่าอ่ามาละมาละ มันเบามันเบา
คือถ้าเทียบกันเสียงของผมก็คือเสียงมันจะเบากว่าไมค์เสียงคนอื่นที่ออกมา
ใช่เสียงแบบผมได้ยินเสียงอะไรพูดพูดเมื่อกี้น่าจะเรนนี่พูดแหละเอาพูดอะ
ลอง เทส เทส live stream ตรงนี้คนดู3คน เปลี่ยนชื่อ เทส ชื่ออาจจะต้องเป็นอัดคลิปแทนและทรงนี้ ไลฟ์มันได้เรื่องอ่ะไลฟ์ไม่ได้เรื่องเลย
แต่เสียงอะไรมันเบามากไอ้ไม่ได้ยินไปแล้ว
ปรับไม่ได้